ตัวเมื่อกี้ก็เราก็ใช้สเต็ปหลบไปนะเฮ้ยมันโผล่มาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอเคเรียบร้อยมีตัวมาอีกตัวนึงนะ เดี๋ยวเราพันยาก่อนนะโอเคไม่พันช่างแม่งละ โดดปัดซ้าย มันกำลังชุบเพื่อนนะตอนนี้เรียบร้อยดาวโอ้โหเฮ้ยมันชุบเพื่อนก่อนมันชุบเพื่อนเสร็จก่อนเหรออ้าวนอนอย่างนี้หัวแตกไปเลยดิครับ ซ้ำเลยนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวมีคนมาล้านนะ ซ้ำไปก่อน นั่นไงผมว่าละ อ๋อนี่มันเพื่อนมันอันนี้หมดตี้ครับจังหวะนี้ เรียบร้อย
นี่ สวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมลามิว แต่วันนี้ผมจะไปเล่นในโหมดแรง4-1เพราะมันใกล้จะรีแรงแล้ว อีกไม่กี่ชั่วโมงเอง พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
โอเคครับวันนี้ก็อาจจะแบบเปิดคลิปแปลกๆหน่อยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เพราะผมเพิ่งไปดูดาบพิฆาตอสูรมานะแบบผมไปดูตอนที่กิวทาโร่มานะ แบบเสียงแบบ นี่โอ้เสียงเท่จัดอะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปลงที่เมืองพีคแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะ โอ้โหเยอะไม่เบาเลยนะเนี่ย มีตั้ง5ตี้เนี่ยเยอะจัด ถ้าใครคิดว่าผมรอดก็กด1นะครับใครที่คิดว่าผมไม่รอดก็กด2นะ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เกมนี้เดือดน่าดูเลยโอ้โหดูดิทุกคน คนอย่างเยอะ โอเคข้างหน้าของเรามีตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอให้เขาวิ่งมาแล้วเราก็ไปโดดไปชาร์จนั่นนี่ไง หัวแตกเก็บไปแล้ว1คิวครับจังหวะนี้ ข้างนอกนี่ตุ้มๆตามๆกันเยอะจัดเลยนะ เฮ้ย หน่ามันมีตัวเล่นบนหลังคาอีกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย โอ้โห โอเคมีคนโดดมาทางขวานะครับตอนนี้ เขาโดดลงนะ โอ้โหผมต้องหลีตามองเลยอะ ดูเหมือนข้างหน้าของเราก็จะมีคนนะครับตั้นไงว่าแล้ว ดาวเดี๋ยววัดโอ้โห โอ้โห ตัวนี้มัน ค่อนข้างฟิวนะนี่ไงเป็นไงสเต็ปหลบเข้าไปนะ ตัวเมื่อกี้ก็เราก็ใช้สเต็ปหลบไปนะเฮ้ยมันโผล่มาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอเคเรียบร้อยมีตัวมาอีกตัวนึงนะครับ เดี๋ยวเราพันยาก่อนนะโอเคไม่พันช่างแม่งละ โดดปัดซ้าย มันกำลังชุบเพื่อนนะตอนนี้เรียบร้อยดาวโอ้โหเฮ้ยมันชุบเพื่อนก่อนมันชุบเพื่อนเสร็จก่อนเหรออ้าวนอนอย่างนี้หัวแตกไปเลยดิครับ ซ้ำเลยนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวมีคนมาล้านนะ ซ้ำไปก่อน นั่นไงผมว่าละ อ๋อนี่มันเพื่อนมันอันนี้หมดตี้ครับจังหวะนี้ เรียบร้อย โอ้โหกระสุนหมดเหลือ4 เม็ดเองว่ะน่าต้องเปลี่ยนปืนแล้วโอเค กระสุน4 เมตรนี่ไม่ไหวนะครับ AK อย่างเดียวก็ไม่รอดนะ อันนี้ AK ของผมก็เป็น skin แบบเจาะเกราะ2เอ้ยไม่ใช่ดิ damage 2นะ โอ้โหดูคนดิ มันโผล่มาฝั่งขวานิดนึงนะนั่นไง โอเคดาว ตัวนี้น่าเพิ่งโดดใหม่นะ เพราะว่าผมยิงไป2 เม็ดก็เรียบร้อยละโอ้โหเปลี่ยนปืนโดนอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมใช้โทก้อนคืนแล้วกันนะครับ โทก้อนนี่ต้นเกมนี่มันแรงนะครับ คือแบบแรงโคตรเลยอะ ตอนนี้คนไปอยู่ไหนหมดวะ โอ้โห ผมคิวไปแล้วทั้งหมด7คิวแล้วนะ คนใน minimap ก็เหลือประมาณ30คนนะครับ โอเคลดไปคนหนึ่งละ เมืองนี้ก็น่าจะมีคนอีกอยู่นะ นั่นไงผมว่าละ จะโดดมาไหม ถ้าเขากลับร่างมา เดี๋ยวผมไปดักไว้ข้างหน้านะครับ กลับร่างมาปุ๊บผมก็ยิงหัวเขาเลยนะ กลับไหม ไม่กลับ อดึบอดึบไม่กลับว่ะ โอ้โห ช่างเขาแล้วกันนะครับ ตัวนี้ <laughs> ปล่อยให้เขาอยู่ข้างบนไปนะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปข้างนอกข้างนอกดูนะครับ เผื่อว่าเขาจะแบบ ออกมานอกหลังคาอะไรแบบนี้เนี่ย แล้วผมก็จะยิงเขาเลย แต่ดูจากทรงแล้วมันไม่น่าออกละ <laughs> โอ้โห หรือว่าตายไปแล้วก็ไม่รู้นะ เฮ้ยข้างหน้าผมมีคนว่ะ ฝั่งขวามือนะ เห็นลางๆ เห็นลางๆก็ยิงได้บอกไว้ก่อน
Killing spree!
โอเค AK นี่บวกกับไอ้ดาชานี่ผม บอกเลยนะโคตรดีอะ แต่ถ้ายิงไม่ได้ก่อนก็คือเรียบร้อยนะครับ <laughs> ตะกี้ผมเห็นเพื่อนเขาอยู่แวบๆนะ แป๊บเดียวนะตะกี้นี่นั่นไงฝั่งขวานะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นตัวใหม่นะ เพื่อนเขาน่าอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่ไงว่าละ โอ้โหเขาบอกเม็ดนี้หมดเตี้ยวโอ้
Killing spree!
เฮ้ย มันโดดมาใหม่ว่ะ มันอยู่ด้านบนกันนะครับ ข้างบนนั่นน่าจะมีประมาณ 2-3 ตัวอยู่นะ ตะกี้นี่เสียงเท้านี่เยอะมากเลย เดี๋ยวเดินเดินไปตามๆฝั่งนี้นะเขาก็โผล่มานะ นั่นไง เรียบร้อย นั่งก็หัวแตกไปดิ <laughs> โอ้โห ดูคนดูผมดิ FC อย่างเยอะ10 กว่าคนเลย เชี่ย น่าจะแบบเห็นผมโหดเกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยดูนะ <laughs> ที่จริงก็อยากบอกว่าอย่าดูเยอะผมเขินนะ <laughs> ถ้าดูเยอะแบบนี้เนี่ยถ้าตายนี่แบบโอ้โหน่าสมเพชเลยนะ โอ้โห ดูคนล่าผมดิ <laughs> ยืนเด๋อเลยอะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เขาน่าจะอยู่ฝั่งบ้านไม้ตรงนั้นนะครับ หรือไม่ก็อยู่บ้านแอลเนี่ยแหละแต่เขาไม่โผล่มาให้ผมเห็นเลย เดี๋ยวไปเก็บ airdrop ก่อน SVD ผมไม่อยากเล่นนะตอนนี้ผมจะเล่น AK คู่กับโทก้อนแล้วกันนะ นั่นไงมาละ อันนี้ก็ ตายอย่างเดียวครับแบบนี้ ดูดิโอ้โหทุกคนดูดิ แบบคือเรายิงคนได้ปุ๊บมันแบบ มันรัวมากเลยอะ โอ้ย โอเคครับตอนนี้คนก็น่าจะหมดแล้วนะครับที่เมืองนี้ไม่มีคนแล้วนะ เดี๋ยวเราย้ายเมืองกันดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาล่าตัวที่เขายิงผมตะกี้นะ อยู่ตรงนี้แหละ น่าจะยังรอดยากครับแบบนี้ <laughs> ขอหาตัวก่อนนะครับตัวนี้ น่าจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ประมาณสัก 2-3 ตัว อันนี้ผมโม้นะผมไม่ได้พูดนะ <laughs> ผมพูดไปงั้นแหละ อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วอยู่ตรงรั้วหัวแตกโอ้โหไม่แตก อย่างนี้ชาร์จเลยดีกว่านะครับตัวนี้เป็นตัวสำรองนะครับบนบ้านนี่มีอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อน น่านะครับมันมาละ เท่ากับว่าตอนนี้มีที่เราอยู่2ตัวนะครับเดี๋ยวเราขึ้นบ้านไปก่อนนะ ใจเย็นๆเลยนะ <laughs> ไม่ต้องรีบเพราะว่าเราเล่น 4-1 นะ มันค่อนข้างแบบ ถ้าเล่นแบบบู๊บู๊เลยเนี่ยมันก็ได้นะแต่ว่าเรา ไม่เสี่ยงดีกว่า โอเค อยู่ไหนอะเนี่ย ออกมาให้ยิงหน่อยดิ เออมีท่าทีว่าจะขึ้นมาว่ะ มาไหมมาไหมขึ้นมาไหม ไม่ขึ้น เอ้ยเขาอยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวเราหาจังหวะดีๆนะครับ โอเคครับจังหวะนี้แหละครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลังยิงนะ นั่นไงครับโผล่มาอย่างนี้ตัวนี้ตายครับผม แล้วเราก็จุกถอยไปก่อนนะ ซ้ำก่อนซ้ำก่อนตัดกำลังพ้นเขาก่อนนะ แล้วเขาจะโผล่มาในบ้านนี้นะนั่นไง พอเสียงเท้ามันอยู่ตรงนี้ใครบอกว่าผมเห็นนะ เสียงเท้านั่นแหละ ตายครับอย่างนี้ มีตัวมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซ้ำก่อนนะน่าเป็นเพื่อนเขานะ เดี๋ยวเราจุกมาอยู่ตรงนี้ก่อนโอเคครับเราเห็นเขาแล้วตอนนี้เขาอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนบ้านเอานะ แล้วก็ยิงนะ แต่เขาสลับที่ป่ะอย่างนี้เราซูมหัวแหละโอเค เขาหลบ แล้วโอเค เดี๋ยวเราให้น้อยหน่าเขาไปกินนะ โอเคเขาไปย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นละอย่างนี้เรากระโดดหน้าต่างยิงเขาได้เลยนะครับ อ้าว โอ้โห
Spree.
เพื่อนเข้ามาชุบอีกว่ะ อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงตู้ชุบฝั่งข้างบนนั่นเลยนั่นนะหัวโผล่มาแล้ว นั่นนั่นนั่น ตอนนี้เราก็คิวไปทั้งหมด15คิวแล้วนะครับโอ้โห เกมนี้โคตรเดือด จะถึง20คิวไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ย ถ้าถึงก็ดีนะ <laughs> เฮ้ย ดูเหมือนว่าเขาจะวิ่งไปแล้วว่ะ นั่นเขาวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวเราก็ โอเคชัดเจนละ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดักไว้นะไม่ได้ตามเข้าไปดักดิไปดักเขาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาก็น่าจะมาที่สลิงเนี่ยเพราะผมก็จะมาเหมือนกัน น่านไงตายครับอย่างนี้ โอ้โหเหลืองเตอะ เดี๋ยวเรารีบขึ้นไปดีกว่านะเพราะวงตอนนี้เริ่มแรงนะ แต่ยาผมว่า10กล่องอยู่ ถ้าไปข้างบนโอ้โหใครทักมาเนี่ย ถ้าไปข้างบนแล้วเจอคนเนี่ยยุ่งเลยนะ นั่นโอ้โห โอ้โหนะโมตัสสะอย่าเพิ่งเห็นกูโอเค ลงได้ก่อนนะครับตัวนี้ตายนะครับ เรียบร้อยดาว เรียบร้อย เก็บไป2คิวสำหรับตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเราขับรถหนีเลยนะครับยิงแล้วก็หนีเลย โอ้โหจะรอทำไม รอก็น่าจะตายแหละ <laughs> เดี๋ยวเราจอดข้างหน้านี่ดีกว่านะเพราะถ้าขับรถไปเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแน่นอนนะรถเรามัน ไม่กันไอ้เป้าล็อกนะ เฮ้ยข้างหน้ามีคนว่ะยืนนิ่งอย่างนี้หัวแตกเรียบร้อยแล้วมีเพื่อนมันโดดมาอีกเดี๋ยวซ้ำก่อน ฝั่งซ้ายน่าจะมีมาอีกนะนั่นไง เพราะตะกี้ผมเห็นเขายิงกันอยู่นะ เฮ้ยยังไม่หมดเหรอวะ โอเคเป้าหมายเราสำเร็จนะครับ20คิว ซ้ำก่อนโอ้โหซ้ำไม่ได้ ไหนข้างหน้ามีคนว่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้หญิงอีกแล้วนะ ตายครับขังไอ้วอลไว้ในตัวเองอยู่นี้ เรียบร้อย โอ้โหเหมือนมีคนมาฝั่งข้างหน้าผมฝั่งนู้นว่ะ เดี๋ยวผมรีบซ้ำก่อนนะครับ โอเค
Killing spree.
เดี๋ยวกระโดดหาก่อนนะครับอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ อยู่ไหนวะโอเคเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ตามเข้าไปนะเพราะเขาไปเข้าวงนะถ้าเราไปข้างหลังนี้ เดี๋ยวเราจะเสียเปรียบนะครับ นั่นไงเข้าไปยิงคนอยู่ฝั่งนู้น เนี่ย AK เนี่ย late game มันก็เบานั่นแหละ <laughs> เฮ้ยแล้วจังหวะนี้มีคนมาหาผมนะครับโอ้โหแล้วผมก็ตั้งไอ้วอลดักตัวเองไว้นะ คือแบบจังหวะนี้คือแบบเสียวมากเลยนะคุณดิมันเจาะแล้วเอานี้ผมมาแล้วผมก็ต้องรีบบังเลยนะโชคดีนะที่พันยาเสร็จ อันนี้คือผมยิงวืดก็คือผมนึกว่าผมมีไอ้วอลไว้นะโอ้โหแต่มันไม่มีอ่ะ โอ้โหเซ็งจัดเลย แล้ววงตอนนี้ก็แรงซะด้วย คนข้างหน้าผมก็มีนะ โอ้โหแบบ สุดยอดอะ นู่นครับดักผมไว้อยู่ตรงนู่น สาเหตุที่ผมเปลี่ยนมุมมองอย่างนี้นะคือแบบ ตอนแรกผมก็อัดคลิปไว้อยู่ดีๆนะครับแล้วจู่ๆก็มีคนโทรมา และหลังจากนั้นผมก็ตัดสายเขาทิ้งแล้วผมก็ไม่ได้มาอัดต่อนะครับแล้วก็เลยเป็นแบบนี้นะ ก็ดูได้อยู่นะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอเคครับจังหวะนี้ผมโดนฝั่งขวายิงนั้นนะเป็นฟาร์มาสนะครับ กรอบผมแหกเลยนะ ไม่แหกดิเกือบแหกดิ และใต้บ้านฝั่งนู้นก็มีอีกนะ โอ้ย 1-4เกมนี้มันโคตรตึงเลยอ่ะ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็ดันไปข้างหน้านะฝั่งขวาก็มีอยู่2ตัวแล้วผมก็พยายามลัดนะ ผมก็ลัดมาได้1ตัวแล้วอีก1ตัวก็เรียบร้อยครับ ฝั่งซ้ายตอนนี้ก็เขาก็น่าจะใกล้ลงแล้วผมก็เห็นฝั่งกำแพงตรงนู้นนะครับก็เลยจัดไปนะ แต่ว่าจัดได้แป๊บเดียวนะผมก็ได้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มายิงไอ้ฝั่งคนข้างล่างนี่ครับ และเขาก็ไม่ตายเหมือนเดิมเหลือ เท่ากับว่าตอนนี้ฝั่งขวาเราเรียบร้อยแล้วก็เหลือฝั่งซ้าย2ตัวนะครับ ผมยืนดักเขาเรียบร้อยครับ อีกตัวหนึ่งก็ยิงไปแบบนี้เหมือนมันไม่โดนหัวนะน่าเสียดายนะผมก็ได้โยนระเบิดไปนะ เอาน้อยหน้าไปกิน โอเคโดนไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็รีบไปซ้ำตัวนี้นะ แต่เขาจ่อไอ้วอลมาก่อนผมก็เลยยิงดักครั้งเรียบร้อยครับผม หัวแตก คิว15คิวแล้วครับตอนนี้ ข้างล่างของเรากำลัง โอ้โหแล้วดู คล้ายไอ้ลูกไม่ปลื้มมาเลยนะตอนนี้ผมก็เจอคนข้างล่างนะครับตรงเนินนะ อีกคนนึงอยู่ไหนผมก็ไม่รู้นะผมก็เลยตั้งไอ้นี้ไว้รอนะ เขาโผล่เผื่อมันจะโอเค ตอนนี้เขายิงกันตุ้มๆตั้มๆอยู่ฝั่งนู้นนะแล้วผมก็ได้ยิงไปนิดเดียวสุดท้ายมันก็ไม่โดนใครสักคนแล้วผมก็ได้วิ่งเข้าวงไปฝั่งขวานะครับ เอาละครับตอนนี้ เป็นการ1 ต่อ 1
นี่เจ้าที่อยู่ฝั่งซ้ายด้านล่างโผล่มาให้ข้ายิงซะดีๆนี่โอเคอย่างนั้นแหละเอ้ย
<laughs> โอเคครับตะกี้ผมก็เป็นการ test เสียงเล่นๆนะครับ ก็ test ไป test ไปงั้นแหละนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้พยายามดัน ice wall เข้าไปนะครับแล้วผมก็จ่อ ice wall เขานะเพราะว่าเขาไม่ได้เอาไอ้ตัวโล่มานะครับ เขาโผล่มาทางซ้ายนะครับแล้วก็ผมก็พยายามเจาะเรื่อยๆเลยนะครับ กระสุนผมตอนนี้ก็เหลืออยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็เจาะไปเหมือนเดิมครับเจาะวืดบ้างเจาะอะไรบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติครับ เหลือ1-1ครับตอนนี้แต่รู้สึกว่าเขาจะแบบเดินวนอะไรไม่รู้นะครับ คือแบบเป็นอะไรไม่รู้อะดูดิเน็ต ping หรืออะไรหรือเปล่านะ แล้วผมก็ยิงเขาเรียบร้อยเขาก็ตายนะครับ ตอนนี้ก็ได้ที่1กับ26 kill นะครับ ไม่น่าเชื่อ และนี่ก็คือภาพที่ผมแคปไว้นะ โชคยังดีนะครับที่ว่าแคปไอ หน้าตัวนี้ทันนะ26 kill กับ damage 9,000 เกือบหมื่นเลยอะ damage อะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไป